อ่ากำลังเติมพลังอยู่ ไปต่อกันเลย
มาเอา มาเอาข้าวกับยายไร เพื่อไปเพื่อไปกินบ้านยายไร
ไปบ้านยายไร
เนาะเข้าวัดยังไม่พอจะไปหา ไปหาเขาแถวตลาดอีกฟรี เมื่อนี้กับเขาวเฮาศูนย์บาทเด้ เอามาแต่วัด
โอ้นี่มองด้วย
เนี่ยนะไว้นี่
นี่ไง สามสิบบาทสี่สิบบาท
ไว้นี่มาดามโมโคก็เต็มตะกร้าจักอาหารคนจักอาหารหมาเต็มที่
ไม่เป็นไรหิวกินอาหารหมาไปก่อน
เออ <laughs> ไปเลยนะคะ ไปไป เราไปกันเลย อันนี้นะคะหนทางที่เราจะไป ผ่านหลังตลาดไปก่อนนะคะ ในพื้นที่เพิ่นบ่ฮู้จักทางค่ะพี่น้อง อ่าดูหมู่บ้านกุสมานนะคะ โอ้บ้านโอ้บ้านหลังนี้แต่เสียดายอ่ะบ่มีคนอยู่แล้วห่างแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังเป็นกระสาดอยู่เนาะ ว่าจะไปทีหลังบัดนี้ พอดีในโพธิมาเจอมาดามโพอยู่กุสมานค่ะ ก็เลยไปนำกันเลยนะคะตอนนี้แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนี่ย ไม่มีแบตเตอรี่เลย แบตเตอรี่ที่จะต้อง ใช้ในการถ่ายคลิปอะค่ะ อ่าไปถึงบ้าน อ่า เพิ่นซื้อหยังบ่นี่ขออนุญาตด้วยค่ะไปถึงบ้านสามพี่น้องแล้วกันนะคะแบบว่าเพิ่นมีสามพี่น้องเนาะ เราค่อยชาร์จนะคะโอ้บ้านนี่กว่าอยู่พี่น้องจ๋า ใช่ละนายโพธิ โอ้ยขับรถ ธรรมชาติบ้านเรา โอ้ยนายโพธิยังไกลเลยค่ะค่ะมันก็ เมื่อเช้านี้เขาดำหน้าแล้วจ้านี่ โอ้ดำเรียบร้อยแล้วแหม ดำนาแล้วผู้ผู้หน้าเขามีน้ำน้ำนะคะนี่ ดำนาเรียบร้อยแล้วค่ะ ธรรมชาติหลายบ้านเฮาพี่น้องก็นะ เนี่ยเผื่อว่านายโพธิเขาถามอะไรเนาะ มาถึงหมู่บ้านกกสำโฮงนะคะ บ้านกกสำโฮงวัดสีชมพูค่ะ ว่าเฮือนผู้สาวโสด เฮือนผู้สาวโสด ตอนนี้ก็เขียวขจีไปเบิดนะคะ นี่ร้านบ้านหลังโบราณเนาะ ทรงโบราณ แต่หมู่บ้านนี้บ่ค่อยมีทรงโบราณหลายปานใดนี่ก็ทรงโบราณนะคะงามอยู่ บ้านก็ส่วนมากก็เฮ็ดไว้แล้วก็บ่ค่อยได้อยู่นะคะ ส่วนมากก็คนก็ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยเบิดหลาย นี่บ้านหลังงามๆนี่ ก็บ่มีคนอยู่คือกันนะคะ อันนี้อีกนะคะทุกคนโอ้ย อันนี้บ่แน่ใจบ่มีดอกนี่ก็ได้ เปิดมีแต่เฮือนบ่มีคนอยู่พี่น้อง แต่ละหลังเนาะ นี่คือกันเนี่ยโอ้ นั่นคือวัดสีชมพูนะคะ มาดามเมืองโพเคยเข้าไปถ่ายคลิปซะหนึ่งค่ะ คนบอกว่าถ่ายให้ยังก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายจ้อย พอดีว่าวันนั้นเจ้าอาวาสบ่อยู่นะคะ มาดามเมืองโพก็ไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นเอาไปเฮ็ดบุญนำเขา ว่าเด็กน้อยบ่นี่ เด็กน้อยนักเรียนนะคะ บ้านกกสำโฮง อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครสวัสดีค่ะลูก เฮือนแต่ละหลังพี่น้องจ้า นี่มีคนอยู่อยู่บ่อันนี้วัดนะคะ อันนี้คือวัดบ้านกกสำโฮงเปิดสีกำแพงว่าซั่น สีกำแพงยังไม่สีชมพูอองตองแต่ได้บาทนี่ นี่ก็เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ นี่วัดข้างในเห็นบ่ อ่า นี่แหละ ธรรมชาติหลายพี่น้องเอ้ย ขับรถระวังหน่อยนะ <laughs> ได้แค่นี้มาลองเพลง โอ้มืดทึบเลยตรงนี้นะคะ ต้องระวัง บ้านหลังนี้เด้มีคนอยู่อยู่บ่นี่บ้านนี่ก็บ่มีคนอยู่นะคะพี่น้อง เนาะบ้านเฮาก็แต่เสียดายนะคะ เอาใส่ในโพธิอะ เสียดายอีกแล้ว ต้องระวังในโพธิมักหาย มาดามเมืองสวย ผ่านทุ่งนาป่าเขาลำเนาไพร โอ้ยลมแห้งหลาย บ้านหลังนี้เบิ่งบ้านหลังนี้ อ้าดอก โอ้ Yes. โอ้ย เขาเปิดแล้วบัดนี้ เขาสิแห้งแล้วเบ้อ ฟ้าปิดมันส่งแบบ เนาะคนละส่งกันนะคะ บ้านห่าง สุดท้ายก็มาถึงจุดหมายนะคะนี่บ้านหลังนี้นะคะ คลิปนี้มาดามมงโคขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามมงโคเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ